สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
เฮ้ยจูเดย์
Ranking ได
เย้วู้เอ้ย
้ แหกปากทำไมวะถามจริง
คนส่งตังมากูได้ตังเข้ากระเป๋าก็แหกปากเลย
ห้าร้อยบาทนี่นะ
เออ
ผมนึกว่าสองพัน
มึงก็หมิ่นเงินน้อยนะ
ขอบคุณมากคุณบอสน่ารักมากคุณบอสฮิฮิฮ่า
อ่า เออ
เขาบอกส่งมาห้าร้อยบาทเขาอยากจะได้คู่จิ้นมาสค์ไรเดอร์ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือชายกับชายอะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
ครับผม โอ้โห โอ้โห อ่าครับ
อันดับสิบครับโทมาริกับคิริโกะครับคุณแจนฮะ
โอ้โหอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่พระเอกนางเอกในเรื่องอยู่แล้วคุณมอส
ครับ
ตั้งแต่ตอนแรกเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยคิริโกะเนี่ยเห็นไหมมาตามพระเอกไปทำงาน
เออ
มันอู้ไม่ไม่ได้และเขาเนี่ยเป็นคนที่คอยสอนเกี่ยวกับคุณเบลให้กับโทมาริชิโนสุเกะไงเอาชิปคาให้ใส่ตัวนี้เปลี่ยนร่างไปอย่างนี้
เออ เออ ครับ
ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยเริ่มบังเกิดเลยคุณมอส
เออแล้วตอนที่เขาขับรถให้ตอนที่โทมาริชิโนสุเกะเขาตายลงไปโดนรอยมิวฆ่าตาย
เอายังไงฮะ เอาแล้วยังไงอะ เออ
คุณแจ๊คครับคิริโกะครับเป็นห่วงเป็นใยมากเขาแทบร้องไห้น้ำตาซึมเขาบอกว่าผัวเขาต้องรอด
โอ้โห เออ เออ
เขาเลยขับรถไปชนตายพร้อมกับผัว
อ๋อไม่ใช่เขาเนี่ยขับรถให้ไทโดรอนเนี่ยมันซึมเข้ามา
เท่ากับคุณเบลเนี่ยอยู่ในร่างโทมาริแล้วเพราะว่าเขาจะได้มีผัวสองคน
ใช่ อ่าแน่นอน
<laughs> แต่ว่าตอนจบยิ่งพีคเลยเพราะว่าคิริโกะเนี่ยเขารักโทมาริมากถึงขั้นต้องแต่งงานกันเลย
เอาพีคอะไรฮะ ผม เอาแน่นอน
แล้วก็จะขับรถไปม่านรูดเจอกับเชสว่ะเชสนี่ก็คือคนรักเก่าเขาก็ชอบเชสเหมือนกัน
เออ เอาทำไมอ่ะ
เขาเลยให้เชสขึ้นไปด้วยแล้วก็ไปโรงแรมม่านรูดพร้อมกันเท่ากับเขาได้เล่นแซนด์วิชด้วยกัน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
รูหน้ารูหลัง <laughs> อันดับเก้าครับฮารุโตะกับโคโยมินั่นเองคุณจัด
ก็ฮารุโตะฮะเขาเนี่ยได้โดนฝากฝังไว้แล้วกับจอมเวทสีขาวตั้งแต่ที่เขาเนี่ยได้พลังจอมเวทมาเห็นไหมไปนู่นไปนี่เนี่ยเขาก็เลยต้องมอบพลังจอมเวทให้กับโคโยมิเพื่อให้โคโยมิเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมา
เออ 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 เออ
จับหำรัวๆเนี่ยทำให้เอ้ยสมรรถภาพทางเพศของโคโยมิเริ่มตื่นตัวมากขึ้น
เข็มขัดหรือเปล่าจงจับหำอะไร
อ้าวมึงจะรู้ได้ไงว่าจับเข็มขัดอย่างเดียวฮะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ต้องมีรูปบ้างแหละ เนี่ยพอโคโยมิเขาเริ่มมีสมรรถภาพทางเพศมากเพิ่มขึ้น
โอ้โหยังไงอ่ะ
เริ่มเกี่ยวเป็นเนี่ยทำให้ระหว่างฮารุโตะกับโคโยมิเริ่มมีสารสัมพันธ์กันคุณมอส
โอ้โหยี่แม่งคู่นอนแล้วไม่ใช่คู่จิ้นแล้วอย่างเงี้ย
มึงจะรู้ได้ยังไงบางทีเขาอาจจะนอนด้วยกันก็ได้
เขาชอบเอาแหย่โดนัทเขาซื้อโดนัทมาประจำเขากินไม่หมดสักรอบนึงเขาจะมาหามาแหย่
อ๋อครับ มันอุบาทอะไรอย่างนั้นวะ ไอหาในจอมเวทช่วยเหลือคนบ้าหรือเปล่า
แล้วตอนจบนี้เขาซาบซึ้งมากเพราะโคโยมิเนี่ยโดนเอาดาบเนี่ยฟาดก็เลยไปซบอกฮารุโตะแต่ฮารุโตะนี่ไม่ได้แล้ว
อ่ายังไงฮะ ไอครับผม
ขอสักทีนึงก่อนจ่าแล้วกันแต่ว่าเสือกหายไปว่ะโอ้แย่เลยแหมไปเจอกันภาคมูวี่แล้วกัน
โอ้โห ใช่ไงเออ เออครับผม
อันดับที่แปดครับอารุโตะกับอีสุนั่นเองคุณแจ๊ดฮะ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่จิ้นนะ
อ่า
ระหว่างคนธรรมดากับฮีมันเกียร์คุณมอส
อ่า
อีสูเนี่ยเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยเป็นเลขาของอารุโตะถึงแม้ว่าจะเป็นหุ่นยนต์
อ่า
มันก็มีแบบความรู้สึกดีๆต่อกันรู้สึกว่าเอ้ยมองคนเนี้ยไม่ใช่หุ่นยนต์อีกต่อไป
ทำไมอ่ะ
อ้าวคุณมอสเห็นไหมตอนที่อีสูเนี่ยโดนโฮโรบิเนี่ยยิงเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นแค่หุ่นยนต์ธรรมดาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อารุโตะคงจะไม่เสียใจแบบนี้อันนี้แค่หุ่นยนต์นะทำไมอารุโตะเนี่ยถึงเป็นอย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าตอนที่สองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยอารุโตะมันเซ็กกับหุ่นยนต์หรือเปล่า
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหนี่ก็เกินไปบางทีเซ็กกับหุ่นยนต์มันจะทิ่มเขาไปได้ยังไงมันโดนสายไฟไอ้สัตว์
แน่นอนฮะ เอาเอา มึงรู้ได้ไงไอ้ฮิวมังเกียนี่อาจจะมีรูก็ได้ เออ
อันดับที่เจ็ดครับคุณแจ๊คครับทาคุมิกับมาริจังนั่นเองคุณแจ๊คฮะ
อะไรฮะ โอ้โหคู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่รักอมตะคุณมอส
จริงเหรอ
เจอกันตั้งแต่แรกเห็นหลายคนก็อ่านว่าเฮ้ยเจอกันตั้งแต่ตอนแรกจริงๆไม่ใช่
เออ ทำไมอ่ะ
ทาคุมิเขาเคยเจอตั้งแต่สมัยอดีตแล้วตั้งแต่เขาเนี่ยไปช่วยมาริที่โรงเรียนริวเซ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าช่วยไม่ได้ไงโดนปัดทีความจำเสื่อมแต่ว่าโลกก็บังเอิญให้มาเจอกันสลับกระเป๋ากันนู่นนี่นั่น
เออ
จนทำให้ทาคุมิเนี่ยแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไฟ
เออ
แล้วก็มาอยู่กินกับมาริและเคทาโร่เห็นไหมมีผู้ชายแบบไหนที่แบบอยู่ๆจะมาอยู่กับผู้หญิงแบบนี้
เออ
มันไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรักต่อกันแต่แค่ทาคุมิมันปากแข็งคุณมอสก็เห็นจนมาถึงภาคยี่สิบปีเขาเนี่ยลงเอยกันจนได้เห็นไหม
เออ โอ้โห
อันนี้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าเอากันจริงๆอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ยในเรื่องเอากันจริง
โอ้โหเป็นภาพซ้อนไอ้สัตว์ชุดยาง
ๆถ้าเกิดว่าเอาชุดคนก็ได้หนังโป๊แล้ว บ้าหรือเปล่า
อันดับที่หกครับคุณแจ๊คครับเรนกับชินจินั่นเองคุณแจ๊ค
เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเจอกันตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ตอนที่ชินจิเนี่ยเป็นไอ้มดแดงแล้ว
เธอน่ะ เป็นไอ้มดแดงใช่ไหม
ทุกคนเนี่ยคิดดูเลยด้วยความใกล้ชิด
เออ
ด้วยความที่เป็นห่วงเป็นใยกันตอนที่เรนความจำเสื่อมเนี่ยชินจิก็แบบเป็นห่วงเป็นใย
โอ้โห
พยายามจะเอาเรนเนี่ยฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้เห็นไหม
อือหือ
อือหืออะไรฮะเฮ้ยผมว่าคุณบอสสู้คุณแจ๊ดไม่ได้ เป็นแค่เพื่อนกันเนี่ยคงจะไม่แบบว่าห่วงใยกันขนาดนี้จนทำให้ตอนจบเนี่ยเรนก็เป็นห่วงเป็นใยชินจิกลัวชินจิจะตายคิดดูมีที่ไหนแบบเรนเสียใจขนาดเนี้ย
อืม เออ เออ เออ
เห็นไหมเมียป่วยเรนยังไม่เสียใจขนาดนี้เลยนะแต่ดูดิชินจิแบบจับมือเรนอะเรนไม่ไหวแล้วเรนนี่ร้องเลย
เออ ปากเขาเหม็นหรือเปล่า
ปากเหม็นอะไร เขาเป็นห่วงเพื่อน
เออ
จริงๆเรนเนี่ยสามารถขอพรให้แบบเออเมียฟื้นคืนชีพขึ้นมาปกติได้ไงแต่ว่าด้วยความที่เรนมันรักชินจิเป็นห่วงเป็นใยชินจิ
เออ ไม่ มันฉลาดหรือเปล่าขอพรแม่งฟื้นคืนชีพทุกคน
จริงๆมันอยากให้แค่ชินจิฟื้นขึ้นมา
อู้จริงเหรอแต่เขาไปหาเมียเขานะตอนจบอ่ะ
เออ ก็ไปหาเมียแต่สุดท้ายไงตอนจบเห็นไหมเขาก็มาเจอหน้าชินจิอยู่ดีถ้าเกิดไม่เกรงใจที่กล้องมาถ่ายข้างหน้านะเขาจะจูบปากกันอยู่แล้ว
โอ้
เออ
อันดับที่ห้าครับคุณแจครับเคนซากิกับฮาจิเมะ
อะไรฮะ ผมไม่รู้ว่าเพราะว่าความใจดีของเคนสกิหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิมันเป็นห่วงเป็นใยทุกคนมันใจดีแทบทุกคนพระเอกอะไรมึงก็คนดีเกินเคนสกิเนี่ยมันต่อสู้เพื่อทุกคนนะ
เออ
นี่แหละทำให้ฮาจิเมะเนี่ยตอนแรกอยากจะยอมให้เคนสกิผนึกด้วยซ้ำไป
เออ
ไม่อยากจะต่อสู้กับเคนสกิด้วยซ้ำไป
อืม
เคนสกิก็ไม่อยากจะเสียฮาจิเมะไปเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
เอาเออะไรเนี่ยมึงไปคุยลับหลังกับฮาจิเมะตลอดจนเคนสกิเห็นไหมถึงแม้ว่าจะป่วยเขาก็อยากจะมาสาสางกับฮาจิเมะเองนี่แหละความรักความเอาใจใส่แต่พอสุดท้ายเนี่ยด้วยความรักแกอยากให้ฮาจิเมะเนี่ยมีชีวิตต่อไป
เขาว่าตอนนั้นเนี่ยฮาจิเมะเนี่ยเขาเป็นโจ๊กเกอร์
ใช่
เคนสกิในโจ๊กหมู
เอาผมไม่หา เออ ผมเอาโจ๊กโซคูดีกว่าเออแล้วดูตอนจบดิ
เออ
คนบ้าคนบออะไรเห็นภาพวิญญาณหลอนไอ้เคนสกิมึงบ้าหรือเปล่าผมว่ามันต้องมีตอกด่ากันบ้างอะสองคนเนี่ยเออจริง
จริงเหรอเขาตอกดากเลยเหรอ
จริงจริง
โอ้มึงพูดไปเรื่อยปะเนี่ยอันดับที่สี่ครับเซนโตะกับบันโจ
ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาเจอกันตั้งแต่ตอนแรกๆเลย
อุ้ย
ที่บันโจเนี่ยเขาเรียกว่าแหกคุกออกมา
ตอนแรกเนี่ยเขาต่อสู้กับเซนโตะเลยนะแต่เขาสู้เซนโตะไม่ได้เพราะว่าเซนโตะเนี่ยเขามีบัตทอนอยู่
อ่าครับผม ใช่ครับทำให้เซนโตเนี่ยช่วยไม่พอนะมารับบันโจเนี่ยมาเลี้ยงมาอยู่ในร้านด้วยกันเนี่ยคุณมอส
แต่ว่าบันโจเขามีเมียอยู่แล้วคุณแจ๊ด
เมียอะไรเมียมันจบไปแล้ว
<laughs> ไอ้ยี่ผมว่ามั่วซั่วแล้ว
เออ
เขาเห็นบันโจเป็นหนูทดลอง
หนูทดลองอะไร
ก็เห็นไหมต่อนู่นต่อนี่กันเนี่ยเขาให้บันโจไปเสี่ยงตลอดแต่ตัวเองอยู่หลังบันโจ
อ้าว อ้าวคนใช้สมองมันไม่ต้องใช้แรงหรอกตอนที่อีโวใช่ไหมยึดร่างบันโจไปเซนโตก็เป็นห่วงเป็นใยจะเอาร่างบันโจกลับคืนมาให้ได้
เออ โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่จนตัวเองเนี่ยโดนอีโวเข้าสิงแทน
เออ
แล้วทำยังไงขนาดบันโจแปลงร่างไม่ได้นะตัวเองก็แบบพยายามแบบช่วยเซนโตให้ได้เห็นไหมเอาตัวเปล่าเนี่ยไปต่อยอีโวคิดดู
เออ เออ ต่อยตายเลย
ไม่ตาย ก็ตอนสุดท้ายเห็นไหมมันเป็นการวางแผนไว้อยู่แล้ว
เออ
ระหว่างเซนโตกับบันโจก็คือการอยู่ในโลกใหม่ด้วยกันสองคน
เออ แต่ว่าตอนจบได้ข่าวบันโจเนี่ยลืมรูดซิปนี่จริงเปล่า
จริงฮะเพราะว่าอยากจะฟักให้เซนโตอม
ทำไมอ่ะ อันดับที่สามครับคุณใจครับอังกับเอจิ
อะไรฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเหมือนอังจะถูกชะตากับเอจินะ
เออ เพราะอังในตอนแรกมาแค่มือไง
ใช่
ก็คือมือเนี่ยเอามาชักเอจิ
ไม่ใช่ เขาจะเอาโอ๊ตมาใส่ให้
เขามาขัดจรวดหรือเปล่า
โอ้มึงก็มองแต่อย่างนี้แหละ พอถูกชะตากันตั้งแต่ตอนช่วงแรกเนี่ยมันทำให้สายสัมพันธ์มันเกิดขึ้นมาอังเนี่ยก็พยายามจะหาเมดงเมดอนนะให้ไอเอจิเนี่ยต่อสู้
อังมันเห็นแก่ตัวคุณแจ๊ด
ตอนจบมึงดูไหมเขาเนี่ยเสียสละต่อสู้ร่วมกันเนี่ยจัดการกับด็อกเตอร์มากิเนี่ยถึงแม้เหรียญอังเนี่ยจะแตกมีรอยร้าวอะไรก็ตามเนี่ยถึงแม้อังจะหายไปเนี่ยแต่มันก็มีความซึ้งอยู่เห็นไหมไม่งั้นในสุดปงสิบปีโอ๊ตเนี่ยจะมาซึ้งอังกับเอจิต่อทำไมอ่ะ
เออ เออ แล้ว คืออังเนี่ยปวดหัวมากเพราะเขาเนี่ยต้องกำจัดเอจิเอจิตายอังเสือกฟื้น
เออ เออ เออใช่
พออังตายเอจิเสือกฟื้น
ใช่
สองคนนี้ไม่เคยเจอกันเลย
เออครับผม
แม่ถือว่าเป็นมิตรภาพที่แบบว่าต่างคนต่างพบกัน
ใช่ครับผม
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะคุณแจนะ
เออนะฮะ
อันดับสองครับฟิลิปกับโชทาโร่
อย่างที่รู้กันก็เป็นคู่แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ดับเบิล
เออ
คนหนึ่งเนี่ยทำงานภาคพื้นสนาม
เออ
อีกคนหนึ่งเนี่ยใช้ความรู้อยู่ข้างหลัง
คือตอนแรกเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันก่อนแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแปลกๆเพราะว่าขนาดลูกของป๋าเนี่ยโชทาโร่ยังไม่สนใจเพราะว่าโชทาโร่เขาไม่เอาเด็ก
ใช่ฮะ โอ้มึงรู้ยังไงว่าลึกซึ้ง อ๋อเหรอฮะ
เขาจะผู้ชายเขาก็เลยให้เด็กเนี่ยไปอยู่กับตำรวจแทนและเขาเนี่ยจะเฝ้ามองฟิลิปเอาไว้
อ๋อ อ๋อครับ เพราะว่าชอบมากเด็กหน้าอ่อน
ฟิลิปจะหายไปในโชทาโร่ไม่แปลงร่างนะคือเขายังอ่ะเกิดแปลงร่างอีกครั้งเนี่ยฟิลิปเนี่ยเขาจะตาย
โอ้โห อ๋อ
เขาจะหายไปคุณแจ๊ด
ยักแย่ยักยันไม่ต่อสู้กับโดพันยูโทเปียทีหนึ่งโอ้
เออ เออเอ็กเซลเนี่ยก็ต่อสู้ไม่ได้
ครับ
ก็มีแค่เขาคนเดียวที่ต่อสู้ได้เขาเลยต้องแปลงร่างไปต่อสู้สุดท้ายเนี่ยชนะกันมาได้แต่ว่าฟิลิปเขาหายไปไงก่อนจะหายไปเนี่ยเขาจับเข็มขัดนะเขาบอกว่าเขาจะปิดเอง
ครับ โอ้โห อ่าครับผม เออ โอ้โห
ฟิลิปบอกว่าเฮ้ยทำไมนายเป็นคนดีเหลือเกินเนี่ยเขาขี้เกียจไปปิดไงเพราะมันเมื่อย
พอหลังจากนั้นเนี่ยโชทาโร่ถึงขั้นหลั่งน้ำตาให้ฟิลิปอ่ะ
โอ้จริงเหรอเขาซื้อเลย
เออซื้อเลยอ่ะ
เออ
ซื้อแบบ อย่างนี้เลยคิดดู
เออ อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนมาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือ
เออ อะไรฮะ
โกไดกับอิจิโจในซีรีส์คูกะนั่นเองคุณแจ๊ด
โอ้โหเป็นคู่ในตำนานเปิดยุคเฮเซมาเลยเพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกันไงขนาดช่วงแรกเห็นไหมจ้องตาแล้วรู้ใจอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ทำให้อีโจเนี่ยถึงขั้นต้องมาเหนื่อยแล้วก็มาซบโกไดคุณมอสคิดดู
แล้วโกไดเนี่ยให้ซบทั้งคืนเลยนะ
ใช่
คือตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุระเบิดนะมีไฟลุกใช่ไหม
โอ้โหทำไมฮะ
ไออีโจเนี่ยมาสลบลงไปไง
ใช่ครับผม
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยอยู่แทบอกของโกได
เออครับผม
คือเขาแบบเฮ้ยเขางงมาก
ใช่ใช่
ผมไม่รู้ว่าโกไดเนี่ยทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับอีโจไปหรือเปล่า
เอาแต่ว่าอีโจเห็นไหมถึงขั้นหามอไซค์มาให้โกไดอ่ะ
เออ อุ้ยจริงเหรอ
ถ้าเกิดว่าไม่รักจริงๆไม่หามาให้นะ
โอ้โห
ด้วยความรักคุณมอส
ความรักเนี่ย
เออ
มันสู้คนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยมึงก็ไปเรื่อย
แต่ว่าตอนจบเนี่ยเขามาส่งเลยนะ
ใช่มึงคิดดูดิไม่เป็นห่วงจริงๆไม่มาส่งแบบที่หนาวๆเงี้ยมึงบ้ามาขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ถ้าเกิดเป็นห่วงจริงเขาต้องซ้อนมอไซค์มาด้วยกันเหมือนฟิลิกกับโชทาโร่
โกไดเนี่ยไว้ใจขนาดไหนถึงกันให้อีโจเห็นร่าง Ultimate Form คนเดียวนะ
เออ
คนอื่นไม่มีทางได้เห็นนะมีอีโจคนเดียวในกรมตำรวจเห็นนะ
ไอ้ดีเคก็เคยเห็น
โอ้ยดีเขตไอ้เหี้ยตัวปลอม
โ
จากวานอื่น เนี่ยเนี่ยสายสัมพันธ์แห่งความรัก
อ้โห
มึงคิดดู
อ่ะก็ขอจบกับวิดีโอนี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างของเราสิบอันดับคู่จิ้นมาสค์ไรเดอร์ที่คุณบอสฮิฮิห้าขอมาเป็นยังไงคุณแจ๊ดฮะ
อ่ะครับ ก็หลายคนน่าจะชอบนะฮะหลายๆคู่ก็มีอีกเยอะมากเลยที่เราไม่ได้เอามาเพราะว่ามันมีแค่สิบอันดับจริงๆนะฮะอันนี้ถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ ครับ
subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับ
ไม่ชอบเลยเห็นเป็นยังไง
กดเล่นกันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรฮะ
มึงเป็นส้นตีนอะไรสัตว์
ผมไม่ได้เป็นต้นตีนอะไรฮะผมแค่โดนบังคับให้พูด
เขาอยากเห็นคุณแจ๊ดพูดเออเขาบอกเฮ้ยคุณแจ๊ดเนี่ยคุณบอสฮะเอ๊ะเอ๊ะเอออะไรเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากให้คุณแจ๊ดพูดบ้าง
อ่าได้ฮะ อยากฟังเสียงคุณแจ๊ดพูดก็มึงก็ไปดูคลิปเก่าๆนู่น คลิปปีสองพันสิบเจ็ดอะ
เขาอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่มันไม้ใหม่ไงเออ
อ๋อ อ่าครับได้ฮะอ่า อี พี หน้าก็ให้คุณมอสไปพูดดีกว่า นะฮะหรือว่าทุกคนเนี่ยสนับสนุนกันมาได้
ครับ
นะฮะโดยการซื้อเสื้อของเรา
เออ
นะฮะ
หนังแมวนะครับตัวละสามร้อยบาทส่งฟรีและหนังหมี Limited Edition นะครับสี่ร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณมีเงินห้าสิบบาทเนี่ยกำไว้กับมือไว้ก่อนเอาไปฝากธนาคารแล้วก็โอนใส่บัญชีโฟฟันนะครับเพื่อจะเข้า
อืม
Discord ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์หรือกูแตะเพิ่มให้เหี้ยถ้าเกิดว่าบัญชี Youtube แม่งไอ้เหี้ยมึงหักคุย
<laughs> คือมึงจะเอาทุกช่องทาง นะฮะหรือหรือแม้ถ้าเกิดว่ามีห้าสิบบาทเนี่ย
เออ
ก็ไปที่ช่อง Movie Dog ได้คุณหมอนะ
เออ
ช่องนี้มีมีระบบสมัครสมาชิกคุยกับคุณหมอคุณแจ๊ดได้ทุกวันพุธหรือไม่ก็ไปดูไลฟ์สดในช่อง Movie Dog ได้สนุกสนานคุยประเด็นต่างๆมีความรู้
เออ ครับ
นะฮะเกี่ยวกับที่ไม่ใช่เรื่องโซคูถ้าเกิดว่าคนเบื่อนะฮะก็ไปฟังที่ช่องนั้นได้นะ
เออ ครับ
หรือว่าถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบรับตอบเฉพาะโฆษณาอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่
แม็กแม็กสามมาแตกจริง
เออเรียกว่ามึงไปทุกช่องทุกคลิปเลยไอ้เวรเนี่ย แม่งตามลบไม่ทัน
ไอไอหาแบนเสร็จแล้วแม่งก็มาใหม่แม่งสมัครมาใหม่
ใช่วันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับวู้ฮู้
เย้